โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา Topview Channel นะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของบัญชีต้นทุนหนึ่งกันนะครับ ในต้นทุนหนึ่งเนี่ย ก็คือการที่เราจะศึกษากันโดยหลักๆเลยก็คือในเรื่องของตัวต้นทุนนะครับ ต้นทุนงานสั่งทำนะครับ Job Order Costing แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าในส่วนที่เกี่ยวกับ Job Order ก็คือตัวต้นทุนผลิตภัณฑ์เนี่ยเราให้ความหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ในตัวต้นทุนผลิตภัณฑ์เนี่ย ต้นทุนผลิตหรือต้นทุนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเราจะหมายความถึงตัวส่วนของ direct material นะครับ direct labor cost แล้วก็ตัว overhead supply หรือที่เราเรียกกันว่า manufacturing overhead นะครับ สามส่วนนะครับ ทีนี้เจ้าสามตัวนี้นะครับ การวัดมูลค่าของเขาก็คือเราจะวัดกันที่ตัวต้นทุนขายนะครับ ในต้นทุนขายที่ปรากฏอยู่ในตัวงบกำไรขาดทุนนะครับ ในงบกำไรขาดทุนส่วนของตัวต้นทุนสินค้าที่ขายนะครับ ในส่วนของต้นทุนขายเนี่ย รายการประกอบของเขาก็คือประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ สินค้าสำเร็จรูปยกมานะครับ จากนั้นก็คือส่วนที่เราผลิตในงวดใช่ไหมครับ ตัวที่เราผลิตในงวดเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า ทวนความจำกันเล็กน้อยนะครับ ผลิตในงวดก็คือมีงานระหว่างทำยกมาหนึ่งก้อนนะครับ จากนั้นก็คืองานที่เกิดขึ้นในงวดนะครับหรือต้นทุนที่ถูกสะสมมาในงวดนี้ก็คือใช่ไหมครับ ก็คือเจ้ากลุ่มนี้แหละ จะถูกสะสมเข้ามาในงวดนะครับ เจ้างานระหว่างทำยกมาบวกด้วยรายการของตัววัตถุดิบทางตรง แรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนที่เราเรียกกันว่าต้นทุนการผลิตทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นในงวดนะครับ ก็คือต้นทุนที่เกิดขึ้นในงวดนะครับ จากนั้นเราหักออกด้วยตัวงานระหว่างทำยกไปหรืองานที่ยังค้างอยู่นั่นเองนะครับ หักด้วยงานค้างออกก็จะได้เป็นตัวสินค้าที่ผลิตสำเร็จนะครับ ตัวนี้ก็คือ สินค้าสำเร็จรูปที่ผลิตเสร็จในงวด นะครับเอาสินค้ายกมากับสินค้าที่ผลิตเสร็จในงวดเนี่ย มารวมกันผลลัพธ์ก็คือ อะไรครับ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ สินค้าที่มีเพื่อจำหน่าย หรือที่เราเรียกว่า good available for sale นั่นเองนะครับตัวที่เรามีเพื่อจำหน่ายจากนั้น เรา นำมาหักออกด้วยตัว สินค้าสำเร็จรูป ยกไปคงเหลือในสต็อกก็คือ เราก็จะได้เป็น ต้นทุนขายนะครับถ้าเรา จำ flow ตรงนี้ได้นะครับ การบันทึกบัญชีของเราก็จะ ไม่สู้จะยุ่งยากนะครับจำ flow ตรงนี้ไว้ก่อนนะ flow คือ ผลิตในงวดคืองานระหว่างทำยกมาบวกด้วยวัตถุดิบแรงงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิต จากนั้นหักด้วย งานระหว่างทำยกไปก็คือ สินค้าทั้งหมดที่โอนออกไป เข้าโกดังนั่นเองนะครับก็คือสินค้าที่ผลิตสำเร็จนะครับเราลองมาดู flow บัญชีเราเริ่มต้นที่ตัวบัญชีงานระหว่างทำเพราะ ตรงจุดนี้เราทราบแล้วว่า เจ้าตัวบัญชีงานระหว่างทำเนี่ยเปรียบเสมือนประหนึ่งเป็น บัญชีที่เราใช้ ในการสะสมต้นทุนต่างๆนะครับเราใช้เขาในการสะสมต้นทุน นะครับ ตอนนี้งานระหว่างทำเรามียอดยกมาอยู่จำนวนหนึ่งนะครับในระหว่างงวด นะในระหว่างงวด รายการวัตถุดิบที่เกิดขึ้นนะครับ raw material เมื่อมีการซื้อเข้าจะมาทาง เดบิตนะครับ เมื่อมีการจำหน่ายจ่ายแจกออกก็คือจะถูกนำไป ยัง บัญชีงานระหว่างทำด้วย วัตถุดิบทางตรง ส่วนที่เป็นทางอ้อมอ่ะ ส่วนที่เป็นทางอ้อมก็จะถูกนำไปเข้าในบัญชี overhead นะครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเคยคุยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้คือเรามาทวนกันกัน เพื่อสรุปก่อนสอบนะครับ โอเค ถัดมาในบัญชี labor cost ในบัญชีค่าแรงนะครับ ก็จะเข้ามาทางด้านเดบิตเช่นเดียวกันด้วยการเดบิต ค่าแรง นะครับ เครดิตค่าแรงค้างจ่ายก็ดี หรือเครดิตบัญชีเงินสด เงินฝากธนาคารนะครับ เช่นเดียวกับบัญชีวัตถุดิบที่ถูกบันทึกมาด้วยบัญชี วัตถุดิบคงเหลือหรือ บัญชีซื้อหรือบัญชีสินค้าคงเหลือเช่นเดียวกันนะครับ ตอนออก ก็ เหมือนกันคือส่วนที่เป็นทางตรง direct labor ก็จะมาเข้าบัญชี work in process ก็มาเข้าสู่บัญชีงานระหว่างทำส่วนที่เป็น indirect นะครับ ก็จะมาเข้าบัญชี overhead นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ถูกแบ่งออกไปสองทางเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ตัวงานระหว่างทำเนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งก็จะต้องมีการคิดเข้างานนะครับ ปกติเราจะใช้คือ overhead apply หรือ เอ่อค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรร นั่นเอง ซึ่งตัว overhead apply ตัวนี้ โดยปกติจริงๆแล้วถ้าหากเราไม่ใช้วิธีการคิดเข้างานในอัตราล่วงหน้า เราก็จะสามารถเอาจาก overhead credit overhead ออก แล้วก็ไปเข้าที่ งานระหว่างทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเรา ปกติแล้วในการทำงานในระบบต้นทุนเนี่ย เราจะใช้วิธีการคิดล่วงหน้าก็ซึ่งก็คือจะมีอีกบัญชีหนึ่ง ซึ่งเป็นบัญชีที่ปรากฏยอดอยู่ทางด้าน เครดิตเสมอนะครับ คือบัญชี นะครับ โสหุ้ยจัดสรรนะครับ ค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรรหรือค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานก็จะถูก บันทึกออกทางด้านเครดิตควบคู่กันไปกับบัญชี work in process นั่นหมายความว่าตอนนี้คือเรา ได้สะสมต้นทุนของตัวงานระหว่างทำมาแล้วทั้งก้อนแล้วนะครับ ทีนี้งานระหว่างทำที่ สำเร็จนะครับ เขาก็จะถูกโอนออกไปยังบัญชี สินค้า สำเร็จรูปนะครับ ถ้าหากเราเข้าใจ process ตรงนี้แล้วก็คือการบันทึกบัญชีก็จะไม่ยากนะครับ เรา มองขั้นตอนออกนะครับ จากนั้นสินค้าสำเร็จรูปถ้าหากเกิดถูกจำหน่ายออกก็จะโอนไป บัญชีต้นทุนขาย เพราะว่าบัญชีกลุ่มนี้ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ ด้วยราคาทุน นะครับ บันทึกไว้ด้วยราคาทุน ในตัววัตถุดิบเองก็เป็น perpetual นะครับ ตัว สินค้าสำเร็จรูปก็เป็น perpetual ดังนั้นตัวนี้ก็ไปตัดกับบัญชี ขายคำนวณหาต้นทุนหากำไรขั้นต้นจากการขายได้เลยนะครับอันนี้ โอเค ถัดมาเรามาดู ใน ตัวอย่างในบุ๊กของเรานะครับ ในส่วนของเราก็คือที่เราเคยให้เอาไว้ตัวอย่างชุดที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขอขยายหน้าจอนิดหนึ่งก็คือเราบอกว่าณวันที่หนึ่งมกรานะครับณวันที่หนึ่งมกรา เรามีสินค้าคงเหลือยกมาก็คือวัตถุดิบทางตรงงานระหว่างทำแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปนะครับ สังเกตดูนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาบางครั้งที่เราศึกษากันเราจะพูดถึงว่า ตัว supply use ส่วนที่เหลือนะครับ supply factory supply เนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของตัวรายการ สินค้าคงเหลือด้วยนะครับ แต่พอเรามา เรียนต้นทุนกันจริงๆเนี่ยเราจะมองแค่ตัว กลุ่มนี้เท่านั้นนะครับก็คือวัตถุดิบ งานระหว่างทำแล้วก็สินค้าสำเร็จรูป ปรากฏว่าในระหว่างเดือนนะครับ ในระหว่างเดือน นะครับมีการซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ เก้าแสนแปดหมื่น การบันทึกรายการตรงนี้ก็คือตามในตัวอย่างที่ให้ไว้ก็คือในระหว่างปีตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยเราก็จะเดบิตบัญชีคุมวัตถุดิบ นะครับ ส่วนตัววัตถุดิบรายย่อยๆตาม item ตาม item ตามรายการก็จะถูกบันทึกอยู่ในแต่ละบัญชีแยกออกไปนะครับเป็น วัตถุดิบ A B C D นะครับ แต่ทั้งหมดก็จะถูกรวมยอดอยู่ในบัญชีคุมวัตถุดิบ ด้วยยอด เก้าแสนแปดหมื่น ทางด้านเดบิตนะครับ แล้วก็รายการค้าปกติแล้วพอเราเรียนถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะมองว่าทุกอย่างเป็นการซื้อเชื่อขายเชื่อทั้งหมดนะครับตามธุรกิจทั่วๆไปก็คือเราก็จะเครดิตบัญชีเจ้าหนี้การค้า เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ จากนั้นในรายการที่สองก็มีการเบิกวัตถุดิบทางตรงเข้าสู่กระบวนการผลิต เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ เบิก เข้างานทางตรง เก้าแสนห้าหมื่น แล้วก็ ปรากฏเป็นวัตถุดิบทางอ้อมอีก หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ รายการปรากฏก็จะเป็นตาม ที่ให้เอาไว้ก็คือ เก้าแสนห้าหมื่น ถูก คิดเข้างานก็คือเราจะนำไป เข้าบัญชีอะไรก็คือเข้าบัญชีงานระหว่างทำก็คือ เดบิตคุมงานระหว่างทำ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับส่วนที่เป็นทางอ้อมนะครับ ส่วนที่เป็นทางอ้อมก็จะถูก เอาเข้าไป ไว้ที่บัญชี overhead นะครับก็คือคุมค่าใช้จ่ายการผลิต หกหมื่นหกพัน นะครับ รวมยอดเครดิตบัญชีวัตถุดิบนะครับ เครดิตบัญชีวัตถุดิบก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับตาม flow เป๊ะๆอันนี้ก็คือเรา ดูลักษณะของ flow บัญชีก่อนนะครับ ทีนี้ ใน ข้อที่สามคือบอกว่า จ่ายค่าแรงงานทางตรงไป หกแสนห้าหมื่น แล้วก็ค่าแรงงานทางอ้อม สามแสน เป็นเงินสด ตรงนี้ก็คือเราก็ตัดปัญหาเรื่องรายการค้างจ่ายไปนะครับ ก็ดูนะครับ การสะสมต้นทุนในบัญชีงานระหว่างทำ เบิกค่าแรงเป็นทางตรง เข้ามาตรงนี้ นะครับ หกแสนห้าหมื่น ก็เดบิตคุมงานระหว่างทำ หกแสนห้าหมื่น นะครับ อีก สามแสน ถูกโยกไปที่บัญชี ค่าใช้จ่ายการผลิตเราก็เดบิตบัญชีคุม ค่าใช้จ่ายการผลิตแล้วก็รวมยอดเป็น เอ่อ compound entry ก็คือ เครดิตบัญชีเงินสด เก้าแสนห้าหมื่น เนื่องจากจะบอกว่าเป็นการจ่ายด้วยเงินสดนะครับ ถัดมาในรายการที่สี่ ก็คือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างงวดละทีนี้ก็คือ มีการจ่ายค่าสาธารณูปโภคไป แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ในส่วนนี้ทั้งหมดเป็นของโรงงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราก็ต้องเอา อ่า แปดแสนห้าหมื่น ตรงเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นของ การผลิตก็คือเอาเข้าไปที่บัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับเอา แปดแสนห้าหมื่น คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ หกแสนแปดหมื่น โอเคในในหนังสือเสือเขียนตัวอย่างผิดไปเขียน แปดแสน นะครับอ่าเป็น แปดแสนห้าหมื่น คิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกแสนแปดหมื่น นะครับ จากนั้นรายการถัดมาก็คือค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาจ่ายเป็นเงินสด ซึ่งตัวนี้เราอาจจะไปรวบยอดกับบัญชี เงินสดเลยก็ได้นะครับ ค่าบำรุงรักษาเครื่องจักร สามหมื่นห้าพัน ก็คือรายการที่สอง ค่าเบี้ยประกันภัย สำหรับโรงงาน ปรับมาเป็นค่าจ่ายของปีนี้ สี่หมื่นแปดพัน ทั้งหมดทุกรายการนี่คือเป็นการที่เรา ย้ายเขาออกจากบัญชี ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น ในบัญชีค่าใช้จ่าย เอาเขาเข้ามา สะสมไว้ที่บัญชี overhead นั่นหมายความว่า ใน ระหว่างปีในระหว่างงวดเนี่ยบัญชี overhead ตรงนี้ จะถูกเพิ่มขึ้นมาด้วยรายรายการของตัว ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดดังนั้นบัญชีนี้คือบัญชีที่บันทึกตามเกณฑ์ เกิดขึ้นจริงนะครับ วัตถุดิบทางอ้อมที่ถูกโอนเข้ามาก็เกิดจริงเบิกจริงใช้จริงนะครับแรงงานทางอ้อมที่เอาเข้ามาก็ เบิกจริงใช้จริงนะครับ รายการค่าไฟค่าน้ำค่าซ่อมแซมต่างๆที่เกิดขึ้นค่าเบี้ยประกันค่าเช่า ก็ถูกนำเข้ามาตามเกณฑ์ ที่เกิดขึ้นจริง นะครับ ซึ่งก็จะมีถัดไปก็คือเรื่องของ การคิดค่าเสื่อมราคาก็คือ หนึ่งแสน บาท นะครับแล้วก็จะ เครดิตออกจากบัญชีค่าเสื่อม ใช่ไหมครับเราตอนเราคิดค่าเสื่อมราคาเราเดบิตค่าเสื่อมเครดิตค่าเสื่อมสะสม นะครับ แล้วเราก็ปิดบัญชีค่าเสื่อมด้วยการเครดิตบัญชีค่าเสื่อมแล้วก็มาเดบิตเข้าบัญชี ค่าใช้จ่ายการผลิต นะครับ โอเคถัดมา เช่นเดียวกันค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดในโรงงานเป็นเงินสด หกหมื่น บาทก็นำมาบันทึกเป็นเบ็ดเตล็ดโรงงานตรงนี้ซะนะครับแล้วก็ มีรายการค้างจ่ายอีก สามหมื่นห้าพัน ได้ยอดเท่าไหร่ก็ จับ รวมทำเป็น compound entry แล้วก็ เดบิตเข้าบัญชี ค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเองนะครับ จากนั้น ถึงจุดสำคัญคือ ถามว่าบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตตรงนี้บัญชีโสหุยเนี่ย จะถูกเครดิตออกไปเข้าบัญชีงานระหว่างทำไหม คำตอบคือไม่นะครับไม่ เราจะ บันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับด้วยการใช้ อัตราล่วงหน้านะครับก็คือตรงนี้เขาบอกว่า เนี่ยเราประมาณการค่าใช้จ่ายทั้งปีไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาทนะครับจัดสรรตามชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ ซึ่งเราประมาณการเอาไว้ว่าชั่วโมงเครื่องจักรปีนี้คือ สี่หมื่น ชั่วโมงนะครับ สี่หมื่น ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเราประมาณเอาไว้ที่ ชั่วโมงละเท่ากับหนึ่งล้านหกแสนหารด้วย สี่หมื่น ก็คือชั่วโมงละ สี่สิบ บาท นะครับเราประมาณการเอาไว้ที่ชั่วโมง สี่สิบ บาท แต่ชั่วโมงเครื่องจักรเกิดขึ้นจริงคือ สี่หมื่นห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เราก็เอา สี่หมื่นห้าร้อย ชั่วโมงเนี่ยไป คูณกับชั่วโมงละ สี่สิบ บาท นี่ก็คืออัตราการจัดสรร เข้างานเองก็คือ เราก็จะเดบิตเข้าบัญชีคุมงานระหว่างทำ ด้วยยอดก็คือ สี่หมื่นห้าร้อย ชั่วโมงที่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เครดิตบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรร นะครับ สี่หมื่นห้าร้อย ชั่วโมง ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท เช่นเดียวกันก็ได้ยอดรวมเป็น หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น นะครับ จากนั้น ตรงนี้หมายความว่าบัญชีงานระหว่างทำของเราตรงนี้ เรามาครบแล้ว เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้ก็คือมี ต้นงวดยกมาแสนสองนะครับ ในระหว่างงวดสามก้อนนี้เมื่อสักครู่เราก็บันทึกเข้าไป อ่า direct material คือ เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ โทษครับ direct material เก้าแสนห้าหมื่น direct labor หกแสนห้าหมื่น แล้วก็ที่เหลือก็คือเรื่องของ overhead apply คืออีก หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น เราได้มาแล้วตอนนี้คือในบัญชีงานระหว่างทำเรามี ยอดสามอัน ทีนี้เขาบอกว่า ต้นทุนของงานที่ทำสำเร็จในระหว่างปีเท่ากับ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น ก็คือ เจ้าก้อนนี้นั่นเองนะครับ เจ้าก้อนที่อยู่ทางขวามือ ตัวนี้คือ สองล้าน เก้าแสนห้าหมื่น ที่จะต้องถูกโอนออกไปยังบัญชี สินค้าสำเร็จรูปนะครับ เราก็จะเดบิตบัญชีคุมสินค้าสำเร็จรูป สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็เครดิตบัญชีงานระหว่างทำออก สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น นั่นเอง นะครับ ก็คือตามตัวอย่างที่ให้เอาไว้นะครับ ก็คือ โยกสิ่งสิ่งที่ทำเสร็จแล้วไปเข้าบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนะครับ สุดท้ายบันทึกต้นทุนขาย เขาบอกต้นทุนขายคือ สองล้านแปดแสนหกหมื่น เราก็เอา สองล้านแปดแสนหกหมื่น บันทึกเข้าบัญชีต้นทุนขายยะทางด้านเดบิตนะครับ แล้วก็โอนสินค้าสำเร็จรูปออก สองล้านแปดแสนหกหมื่น นั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อให้รายการนี้เกิดความครบถ้วนเราก็ต้อง บันทึก perpetual ก็คือบันทึกควบคู่กับรายการขายก็คือเดบิตลูกหนี้เครดิตบัญชีขาย ซึ่งก็แน่นอนว่ารายการขายนี้ก็ควรที่จะต้องมากกว่า สองล้านแปดแสนหกหมื่น นั่นเองนะครับ ทีนี้ ผลต่าง ที่เกิดขึ้นจริงนะครับกับคิดเข้างาน นะครับ เราก็เอาบัญชีคุมโซหุยหรือบัญชีเนี่ยตัวนี้นะครับ มาดูมาเทียบ เราบอกแล้วว่าอ่าเรามี indirect material หกหมื่นหกพัน มี indirect labor สามแสน นะครับ มี overhead ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อสักครู่ที่ในบัญชีก็คือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพัน สามรายการรวมกันเป็น หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ เราคิดเข้างานเท่าไหร่ครับ ก็คือ สี่หมื่นห้าร้อย ชั่วโมงที่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาทก็คือ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น ดังนั้นจึงเกิดผลต่างคือเราคิดเข้างานต่ำกว่าเกิดขึ้นจริง สี่พัน นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะถูกสุดท้าย สี่พัน บาทนี้ก็จะถูกไปปรับเข้ากับบัญชีต้นทุนขายในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือเรามาทวนกันในอันแรกก่อนนะครับสำหรับในซีรีส์นี้ เราเดี๋ยวครั้งถัดไปเราก็จะมาขึ้นตัวอย่างที่สอง แล้วเราก็จะไปกันที่เรื่อง Job Cost Sheet นะครับ เดี๋ยว Job Cost Sheet เราก็จะมีตัวอย่างใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจนะครับ ในเรื่องของการทำ Job Cost Sheet แล้วก็การบันทึกนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับที่ดูแล้วนะครับ ถ้าหากอันนี้เราอาจจะบันทึกไว้ที่หน้าเพจก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคนะสวัสดีครับ